ฟรานซ์ โจเซฟ ไฮเดิน ครูผู้สอน นายธงชัย เมืองทอง คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาดนตรี ศศลา สามหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ สมาชิก นายวีรพัฒน์ อินแสง เลขที่สี่ ม สี่ทับหนึ่ง นางสาววิภาวี แลตง เลขที่สามสิบเอ็ด ม สี่ทับหนึ่ง นางสาวเกษริน โกษา เลขที่สามสิบสอง ม สี่ทับหนึ่ง นางสาวคลินทิพย์ ศรีจันทร์ เลขที่สามสิบสาม ม สี่ทับหนึ่ง ประวัติ ฟรานซ์ โจเซฟ ไฮเดิน ฟรานซ์ โจเซฟ ไฮเดิน เกิดเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า เป็นคีตกวีชาวออสเตรเลียในยุคคลาสสิก เนื่องจากเป็นคีตกวีในความดูแลของราชสำนัก จึงได้ประพันธ์บทเพลงไว้เป็นจำนวนมาก ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งซิมโฟนี และบิดาแห่งควอเต็ตเครื่องสาย ไฮเดิน เป็นนักประพันธ์ผู้ที่มีชื่อเสียงของออสเตรเลีย เกิดในครอบครัวที่ยากจน พ่อเป็นช่างทำเกวียน ไฮเดินมีความสามารถด้านการร้องเพลง พ่อของเขาจึงได้ส่งเสริมเขาด้านดนตรี เมื่ออายุได้หกขวบ เขาถูกส่งไปอยู่กับลุงที่เมืองไฮบวร์ก ไปเรียนหนังสือพร้อมกับการเรียนด้านดนตรีไปพร้อมกัน เมื่ออายุได้แปดขวบ ก็เข้าไปร่วมร้องเพลงกับคณะนักร้องประสานเสียงแห่งกรุงเวียนนา อายุ สิบสาม ปี ไฮเดินสามารถแต่งเพลงได้ เครื่องดนตรีที่ไฮเดินได้ฝึกปฏิบัติได้มีหลายชนิด ได้แก่ เปียโน ออร์แกน ไวโอลิน ทรัมเป็ต และกลอง ไฮเดินมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้น จนได้มาเป็นผู้ควบคุมวงดนตรีในราชตระกูลเอสเทอร์ฮาซี ไฮเดินเป็นสังคีตกวีคนสำคัญในยุคคลาสสิก ทั้งโมซาร์ทและเบโธเฟนก็เคยเป็นลูกศิษย์ของไฮเดิน ไฮเดินได้พัฒนารูปแบบการแต่งเพลงหลายประเภทไว้เป็นมาตรฐาน นักดนตรีในรุ่นต่อมาได้นำไปใช้และพัฒนาต่อให้สมบูรณ์จนถึงปัจจุบัน บทประพันธ์เหล่านั้นได้แก่ ซิมโฟนี สตริงควอเต็ต และโซนาตาสำหรับเครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ด ผลงาน ฟรานซ์ โจเซฟ ไฮเดิน หนึ่ง โอตาริโอหลายบทเป็นต้นว่า พระเจ้าสร้างโลกและฤดูกาล สอง เพลงสวดมิสซา สิบสาม บทรวมถึงมิสซาเนลสัน สาม ซิมโฟนี หนึ่งร้อยสี่ บท รวมถึงซิมโฟนีหมายเลข หนึ่งร้อยสาม ที่โด่งดัง สี่ บทเพลงสำหรับบรรเลงด้วยวงควอเต็ตเครื่องสายอีก แปดสิบสี่ บท รวมถึงควอเต็ตโอปุสที่ เจ็ดสิบหก หมายเลข สอง อันโด่งดัง ห้า ทริโอ สามสิบเอ็ด บท สำหรับบรรเลงกับเปียโน หก โซนาตาสำหรับเปียโน หกสิบ บท ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ